โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน โอเค เหมือนเคยครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของการเรียนมวยไทยครับ เพื่อเป็นสื่อในการออกกำลังกาย นะ ต่อเนื่องครับ จะได้ไม่เสียเวลาวันนี้เรามาใช้มืออีกหนึ่งวันก็คือหมัดกับศอกนะครับ มาลุยเลย จะได้ไม่เสียเวลาครับ มาวันนี้จะแนะนำนะครับ อ่ะเรียนทฤษฎีก่อนแนะนำนะครับก็คือหมัดนะครับคือหมัดตรงตรงครับงัดงัดแล้วก็ฮุก นะหมัดตรงตรงงัดงัดฮุก แล้วศอกตัดสองครั้งศอกตัดศอกตัดศอกงัดสองครั้งศอกงัดศอกงัดแล้วก็ศอกตีศอกตีศอกตีแต่ละ step ให้ก้าวสืบเท้าไปเล็กน้อยสืบเท้าไปเล็กน้อยสืบเท้าไปด้านหน้าเล็กน้อย นะครับอ่ะมาลองดูครับ เห็นนะ อยู่กับที่ก่อน นะครับอยู่กับที่ อ่ะช้านะครับตรง ตรง นะครับ งัด งัด ฮุก ต่อไปเปิดศอกมือกลับมาศอกตัดขนานกับพื้นมือกลับมาศอกตัด ขนานกับพื้นมือกลับมา ศอกงัดเสยผม ปัง มือกลับมาศอกนี้ไปงัด ปัง ต่อไปศอกตีเปิดศอกขึ้นมือกลับมามือนี้ไปศอกตียกขึ้นสูง45องศาเห็นไหมครับตี กลับมาจดมวย แค่นี้เอาใหม่ทบทวนนะครับตรงตรง งัด งัด ฮุก ตัด ตัด งัด งัด ตี ตี กลับมาจดมวย โอเค come on ไป ย่างสามขุมเข้าไป ครับมาตรงตรงงัดงัดฮุกตัด ตัด งัด งัด ตี ตีจดมวยถอยมา มาถอยมา เอาใหม่ อ่ะสืบเท้าเข้าไป ครับตรงตรงงัดงัดฮุกตัด ตัดงัดงัด ตี ตี จดมวยถอยมา เอ เปลี่ยนเหลี่ยม มา ตรงตรงงัด งัดฮุก ตัด ตัด งัด งัด ตี ตี กลับมาจดมวยถอย ครับเปลี่ยนเหลี่ยม เปลี่ยนเหลี่ยม ด้านข้าง เอามา ตรงตรงงัดงัดฮุกตัดตัด งัด งัด ตี ตี จดมวย มา ตรงตรงงัดงัด ฮุก ตัดตัด งัด งัด ตี ตีจบมวย โอเคเร็วขึ้นอีกหนึ่งรอบมาครับพร้อมกันไปปัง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 เปลี่ยนเหลี่ยมถอยมา ไป ตรงตรงงัดงัดฮุกตัดตัดงัด งัดตีตี ไป ไป ตรงตรงงัดงัดฮุกตัดตัดงัดงัดตี ตี ตรงตรงงัดงัดฮุกตัดตัดงัดงัดตีตี ปุ๊บกลับมาจับมวย แค่นี้เอง เห็นไหมครับในการฝึกไม่ยากลองดูนะขยับนะครับ heart rate เพิ่มขึ้นได้เหงื่อทุกวันเหมือนที่เรียน FC ไปนะครับก็ฝาก ในการฝึกนะครับ ความสัมพันธ์ของหมัดกับศอกนะลองดูนะครับก็ฝากไว้ คลิปต่อไปก็จะมีเรื่องของ มือกับ เท้าก็คือเข่ากับเท้าอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเช่นเคย ก่อนจากวันนี้นะครับ มนุษย์มักจะบอกว่า โทษฟ้าดินว่า โชคไม่เข้าข้างหรือเราไม่มีโชคเลยแต่ทำไมเราไม่ลองมากำหนดโชคชะตาด้วยชีวิตของเราเอง ขอฝากไว้นะครับในการดำเนินชีวิตวันนี้สวัสดีครับ